วัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกายนำโดยพระมหาดร.นพพร ปุญญชโย เปรียญธรรม 9 ประโยค รองผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายนำชุด PPE สีส้มที่จัดทำเป็นพิเศษสำหรับพระภิกษุมอบถวายแด่พระมหาพร้อมพงศ์ ปภสรจิตโต ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสุทธิวราราม กรุงเทพมหานคร ผู้ริเริ่มโครงการพระไม่ทิ้งโยม เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่สาธารณสงเคราะห์ช่วยเหลือสังคมและชุมชน ทั้งในด้านการตรวจเชิงรุกและการช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด -19 ด้วยเข้าไปมอบอาหารนะครับ รวมไปถึงเครื่องวัดออกซิเจนให้ถึงที่บ้าน โดยแบ่งเป็นชุด PPE สีส้มที่จัดทำเป็นพิเศษสำหรับคณะสงฆ์นะครับจำนวน 10 ชุด และชุดสีขาวสำหรับอาสาสมัครที่เป็นฆราวาสจำนวน 20 ชุด นอกจากนี้ยังได้นำชุด PPE มอบถวายแด่พระครูธรรมธรธิติศักดิ์สุภัทโท เจ้าอาวาสวัดทวีการอนันต์ เพื่อให้คณะสงฆ์ได้สวมใส่ป้องกันตนเองในขณะที่ ประกอบนะครับพิธีฌาปนกิจร่างของผู้ป่วยจากการติดเชื้อโควิด -19 จำนวน 40 ชุด รวมทั้งสิ้น 70 ชุด สำหรับชุด PPE ที่วัดพระธรรมกายนำไปมอบถวาย เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจด้านสาธารณสงเคราะห์เป็นชุด PPE สีส้มสำหรับพระ และชุดสีขาวสำหรับฆราวาสรวมทั้งสิ้น 125 ชุด ซึ่งในขณะนี้ได้จัดทำเตรียมแบบสีส้มจำนวนอีกกว่า 700 ชุด เพื่อนำไปถวายแต่แด่วัดนะครับที่แจ้งความประสงค์เข้ามาต่อไปครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแรงใจนะครับที่ทางวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้ร่วมสนับสนุนนะครับ ทางด้านชุด PPE นะครับก็จะได้ส่งมอบให้แด่คณะสงฆ์สืบต่อไปนะครับ